สวัสดีครับทุกคนครับ หายไปสักพักนึงเลยนะ วันนี้จะมารีวิวรองเท้ารุ่นใหม่ที่ผมเพิ่งจะได้มานะครับ นั่นคือ Air Max 1 นี่เป็นรุ่น Big Bubble นะครับ คือต้องบอกว่าผมอะซื้อมา 2 คู่ด้วยกัน คืองงมาก คือตอนแรกอยากได้ Big Bubble ใช่ไหมครับ แต่ว่าไปดูในเว็บเนี่ยมันหมด ก็เลยไปเห็นอีกรุ่นหนึ่ง คือรุ่นนี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันคือรุ่นของ Golf นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยได้มา 2 รุ่น ตอนแรกรุ่นนี้มันหมดใช่ไหมก็เลยไปดูปุ๊บอ่ะมันเหลืออันนี้ผมนึกว่ามันคืออันเดียวกันก็คือพลาด ก็เลยซื้อมานะครับ2รุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังแล้วกันว่าแต่รุ่นเนี่ยมันหน้าตาแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างรวมถึงจะมาเจาะลึกในรุ่นของ Air Max 1 Big Bubble ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้รู้กันทุกอย่างแน่นอนนะครับ มาเริ่มต้นกัน ที่ Air Max 1 Big Bubble ก่อนเลยนะครับ อยากจะมาพูดถึงความแตกต่างกัน ของ Big Bubble แล้วก็ตัว Golf นะฮะ นี่ดูอย่างแรกเลยคือกล่องมันแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Big Bubble และนี่ก็จะเป็นของรุ่น Golf นะครับ รหัสของเขาเนี่ยก็จะมาในสีของ White University Red นะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย แล้วก็จะมีตัว OG 86 เขียนตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่นะครับ เป็นปี 86 OG ตัวนี้ก็ 86 OG เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ มันคือรุ่น OG ของ Nike Air Max นะครับ คือ Nike Air Max 1 เนี่ยเขาออกมาในปี 1986 ก็เลยใช้ชื่อ OG 86 ก็ออกมาเป็นรุ่น Big Bubble แบบนี้เลย คือทรงนี้จะเป็นทรงที่เหมือนกับตัว OG มากที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีตัว Bubble ตรงนี้ 4 รู 1 2 3 4 แต่ว่าในรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เราเห็นกันก็จะเหลือ Bubble แค่ 3 เพราะฉะนั้นตัว Bubble ตรงนี้มันก็จะเล็กลงนะครับพอออกรุ่นนี้มา มันเหมือนย้อนกลับไปเป็นรุ่น OG ก็เลยใช้ชื่อรุ่นว่า Big Bubble เพราะว่ารุ่นแรกออกมา Bubble มันใหญ่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจาะลึกลงไปแล้วกันนะครับว่าแต่รุ่นเนี่ยมันต่างกันอย่างไรกันบ้าง นี่คือคร่าวๆแล้วกันของกล่อง ส่วนกล่องของ Big Bubble เองเนี่ยก็จะมีเป็น Swoosh Nike ตรงนี้เป็นใสๆนะตรงเนี้ยเปิดให้ดูปุ๊บเนี่ยเห็นไหมใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบเห็นไหมมีมืออย่างนี้ แล้วก็ข้างๆเขาก็ล้อกันไปกับรุ่นนี้ที่มี Bubble 4 อัน ก็จะมี 1 2 3 4 นะครับ ส่วนของ Golf เนี่ยไม่มีอะไรเลยปกติมีแค่นี้นะครับเอาละเรามาดูข้อแตกต่างของ Big Bubble แล้วก็ Golf กันดีกว่า ต้องบอกว่ามันแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ ทั้ง 2 อย่างคู่นี้นะฮะ แต่ว่าสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยคือ ผมรู้สึกว่าตัว Big Bubble เนี่ยมันบวมกว่า ส่วน Golf เนี่ยมันเรียวกว่า คือถ้าเกิดใครอยากจะได้ Nike Air Max ที่มันเรียวๆหน่อย ผมว่า Golf ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะมากเลยนะครับ แล้วก็พอใส่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย Big Bubble มันใหญ่กว่า Golf เนี่ยมันเล็กกว่า เพราะฉะนั้น Big Bubble สามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ส่วน Golf เนี่ยต้องบวกไป 0.5 ผมได้ลองใส่ดูแล้ว อยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่ามันเรียวแตกต่างกันประมาณหนึ่ง เห็นไหม คือตรง toe box เนี่ยของ Big Bubble ฝั่งนี้นะครับ มันจะกว้างกว่า ส่วน Golf ตัวนี้มันจะเรียวกว่า เพราะฉะนั้นมันจะบีบหัว ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นคนเท้าปกติแบบผมนะ แนะนำว่าบวกไปเลย 0.5 จะได้ใส่สบายขึ้นนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันอีกเนี่ย นอกจากหัวที่เรียวกว่าแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า นี่ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะฮะนี่ Nike แล้วก็ Golf ที่แตกต่างกัน แค่นี้เลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลัง ตรงพื้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือของ Big Bubble นะ อันนี้คือของ Golf นะครับ ก็ Big Bubble เนี่ย ก็จะเป็น พื้นปกติ ส่วน Golf เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่มีตะปุ่มเยอะๆเนี่ย ตัวนี้เยอะมาก คือมันก็คงจะคล้ายๆกันกับเวลาที่เราไปตีกอล์ฟเนาะ คือมันต้องยึดเกาะกับพื้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ถามว่าพอใส่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คือ 2 รุ่นนี้ด้วยความที่มันแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือพื้น ของกอล์ฟเนี่ยมันแบนกว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดยกให้ดูแบบนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับ คือพื้นของกอล์ฟเนี่ยมันจะแบนกว่า มันจะดูเรียวกว่า เพราะฉะนั้นมันจะติดพื้นมากกว่าเวลาที่เราใส่ คือพื้นมันเตี้ยกว่านั่นเองนะครับ พอมันใส่ปุ๊บเนี่ยใครอยากจะได้ใส่ปุ๊บรองเท้ามันสูงเราสูงขึ้นแบบนี้แนะนำว่าไป Big Bubble เลย แต่ว่าถ้าใครที่สูงอยู่แล้ว อยากจะหารองเท้าเรียวๆ ใส่กับกางเกงขาเล็กหน่อย ผมว่า ตัวกอล์ฟเนี่ยก็เหมาะมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเรียวมากจริงๆ แล้วก็พื้นตรง Bubble เนี่ย สีมันคนละสีนะ ของกอล์ฟนะครับฝั่งนี้เห็นไหมเทียบกันใกล้ๆเลยมันจะแบนกว่า แล้วก็สีเขามันจะออกขาวๆหน่อย ส่วน Big Bubble ตามชื่อเลยนะครับ ใหญ่แล้วก็จะออกสีเหลืองๆหน่อย ด้านหลัง ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็แบบนิดนึงนะฮะ ความสูงอะไรเงี้ยแค่นี้เอง นี่คือทั้งหมดของความแตกต่างของ 2 คู่นี้นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะได้รองเท้า Air Max 1 University Red สี OG ของเขาเลยนะครับ ก็เลือกได้หมดเลยจะเอาเป็น Big Bubble หรือว่าจะซื้อเป็นตัว Golf ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันน่าจะเหมือนกันใส่ไปดูแทบไม่ออกเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ราคา Big Bubble มันก็จะอยู่ที่ราคาประมาณป้าย หรือว่าบวกกว่าป้ายไปหน่อยหนึ่งมาสัก 6,000 อะไรแบบนี้คือราคาป้ายมัน 5,700 เท่ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปซื้อตัว Golf เนี่ยหลายๆคนซื้อมาผิดแบบผม เขาก็ยังไม่ได้ส่งคืน Nike ไปก็ไปขายราคาที่มันต่ำกว่าป้ายบางคนขายอยู่แบบ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกเหมือนกันที่น่าจะเหมาะสำหรับใครที่กำลังหารองเท้าใหม่อยู่ณช่วงนี้นะครับ เอาละเราไปเจาะลึก สำหรับ Air Max 1 Big Bubble กันดีกว่านะครับ เชื่อว่าหลายคนอยากได้แล้วก็รอรีวิวอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจัดให้เลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนดูตั้งแต่รอบๆก่อน นี่ คือทรงที่ส่วนมากคนชอบกันเนี่ยจะเป็น Air Max 1 ในปี 2017 นะครับ ก็จะเรียวกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้มันออกแบบให้คล้ายๆ ใกล้เคียงกับตัว OG มากที่สุด เพราะฉะนั้นมันจะดูบวมกว่านะครับ แล้วก็ ทั้งตัวนี้มันจะสูงกว่านะครับ ตรง outsole แล้วก็ตรงด้านหน้าตรง toe box ต่างๆมันก็จะบวมกว่านั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย เดี๋ยวผมจะพยายามหาภาพมาให้แล้วกันนะครับว่าจะเป็นทั้งตัว bubble ตรงนี้ ที่ถ้าเกิดเป็นตัว 2017 เนี่ยมันจะเล็กกว่า ส่วนพอเป็น bubble เนี่ยมันใหญ่กว่ามันหนากว่า พื้นมันสูงกว่านั่นเอง แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวของ Big Bubble เนี่ย มันจะ สูงกว่าประมาณหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราเห็นกันนะครับด้านหลัง แต่ผมใส่แล้วผมชอบนะ โอเคเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว ผ้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นผ้าไนลอนนะครับ เป็นผ้าเมชนั่นเอง แล้วก็เป็นหนังกลับ ข้างๆ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเชือกนะครับที่เป็นเชือกแบบหนาๆหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของปี 2017 เนี่ยที่ผมเห็นนะคือเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวที่เชือกมันบาง กว่า นอกจากนั้นจะเห็นป้ายแท็กตรงนี้นะครับ แท็กจะอยู่ด้านในแต่ว่า ตัวของ ไซส์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ไซส์ 9 ก็สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะฮะ พูดถึง feeling การใส่กันบ้าง คือคู่นี้ผม ใส่แล้วก็เหมือน Air Max 1 ทั่วๆไปรุ่นอื่นๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่า Bubble มันจะใหญ่ขึ้น แต่ความสบายมันไม่ได้มีสบายขึ้นอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าพอเป็น Air Max 1 มันเป็นรองเท้าที่แบบรองเท้าวิ่งแบบยุคโบราณแล้วนะ มันก็ไม่ได้สบายมาก ก็พอใส่ได้ครับ ความสบายเต็ม 10อายุมาสัก 6-7 ประมาณนี้ใส่เดินทั้งวันก็มีเมื่อยเหมือนกัน อ๋ออย่างหนึ่งลืมบอกไปว่าด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นของ Big Bubble เนี่ยมันจะหักขึ้นไปเยอะกว่าตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของตัว 2017 เนี่ย ก็จะค่อยๆ slope ขึ้น ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าชอบปี 2017 มากกว่า บางคนก็บอกว่าไม่โดนคู่นี้เลย เพราะว่ามันทรงออกมามันบวมๆหน่อยอะไรแบบนี้ ซึ่งผมเห็นพี่เอมรีวิวไปแล้วใน Sneaker On Site นะเขาก็บอกว่าชอบปี 2017 มากกว่า รวมถึงยูทูบเบอร์ของต่างประเทศเนี่ยเขาก็ชอบปี 2017 มากกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าผมโอเคเลยคู่นี้ผมซื้อมาผมว่ามันคุ้มมากนะครับกับราคา 5,700 บาทก็ไปลองซื้อดูได้นะครับ การแต่งตัวครับ ผมว่าพอมันเป็นสีฉูดฉาดแบบนี้ผมจะเน้นแต่งตัวให้ด้านบนมันคุมโทนไป อาจจะเป็นแบบเสื้อสีขาวก็ได้ แล้วเป็นกางเกงยีน หรือว่าเป็นกางเกงสีดำอะไรแบบนี้หรือจะเป็นเสื้อสีดำกางเกงยีนที่มันคุมโทนไปไม่ได้โดดเด่นกันมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่รองเท้าสีแดงแล้วเนี่ยข้างบนมันฉูดฉาดอีกเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอยากแต่งให้มันจัดเต็มไปเลยนะ ผมว่าคราวนี้เน้นสีสันจัดๆกันไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบกางเกงแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตสีๆอะไรแบบนี้มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนแต่ถ้าเกิดถามผมในมุมของผมเองเนี่ยผมชอบแต่งตัวที่มันคุมโทนไม่ได้ตะโกนไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้นก็เลยจะเลือกแต่งตัวเป็นโทนแบบคุมโทนสบายๆแบบนี้ ซึ่งนอกจากจะใส่กับกางเกงยีนได้แล้วเนี่ยใส่กับขาสั้นก็ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะฮะร้อนมาก ก็ไปลองดูได้ผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ ควรต้องมีไหมสำหรับผม ผมว่ามันต้องมีเพราะว่าผมชอบ Air Max อยู่แล้ว แล้วก็ไหนๆเขาก็รีกลับมาแล้วนะครับ ก็คิดว่าซื้อไว้สักคู่หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับคำถามเพิ่มเติมอะไรพิมพ์ไว้ด้านล่างฮะ บ๊ายบายครับ